นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยนายแพทย์ปองพล วะปณิ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเป็นผู้รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลสุโขทัย ประกอบด้วยเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบสองเตียงกล่องทำหัตถการแรงดันลบสิบชุดชุด พี พี อี พร้อมแว่นป้องกันตา หนึ่งพัน ชุดหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า รวมจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นเฟสชิลด์รวมจำนวน สองพัน ชิ้นและแอลกอฮอล์เจลรวมจำนวน สามร้อย ลิตรรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านสองแสน บาทจากนายวีรวัฒน์อ่วมสร้อยผู้จัดการอาวุโสฝ่ายปฏิบัติการผลิตโครงการ เอส หนึ่ง พร้อมด้วยนายพันลบลิ่มสกุลผู้จัดการองค์กรสัมพันธ์ โครงการผลิตบนฝั่งประเทศไทยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบและกล่องหัตถการแรงดันลบเป็นนวัตกรรมที่นำต้นแบบมาจากเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อแบบแรงดันลบของคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาล ได้พัฒนาเครื่องกำเนิดแรงดันลบแบบเคลื่อนที่นำไปติดตั้งร่วมกับกล่องทำหัตถการทำให้การควบคุมเชื้อขณะรักษาคนไข้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ขณะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและระหว่างการตรวจรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุโขทัยปัจจุบันไม่พบผู้ติดเชื้อมา สามสิบสี่ วันมีกลุ่มผู้เฝ้าระวังยังไม่ครบ สิบสี่ วัน เจ็ดร้อยสามสิบ ราย และผู้ถูกกักตัวในสถานที่กักของรัฐ สิบเจ็ด คนกักครบ สิบสี่ วันทั้งหมดแล้วไม่พบอาการผิดปกติใดๆจึงส่งตัวกลับไปพักต่อที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว